ในส่วนของพี่สาวคุณชูวงศ์กับบุตรชายและทางทนายความนะได้นำเอกสารมายื่นให้ผมนั้นในส่วนที่ ต้องการที่ให้เราตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ ก็มีอยู่หลายประเด็นครับ
จากกรณีนายชูวงษ์แซ่ตั้งอายุ 50 ปี นักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ เสียชีวิตภายในรถยนต์เล็กซัสสีดำ หมายเลขทะเบียนพสำเภาชชิง 1899 กรุงเทพมหานคร หลังเกิดอุบัติเหตุเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมา ต่อมาญาตินายชูวงษ์ได้เข้าร้องต่อพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อขอรื้อคดีขึ้นมาสอบสวนใหม่ รวมทั้งขอให้โอนคดีไปให้กองบังคับการกองปราบปรามรับผิดชอบ โดยเมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมานางสิริรัตน์แซ่ตั้งภรรยา และนางสาววันเพ็ญธนธรรมสิริพี่สาวของนายชูวงษ์แซ่ตั้งที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุแบบมีเงื่อนงำพร้อมนายอเนกคำชุ่มทนายความได้นำพยานหลักฐานเพิ่มเติมซึ่งยืนยันว่าเป็นพยานหลักฐานใหม่ประกอบด้วยภาพถ่ายในวันเกิดเหตุทั้งจากอาสาสมัครกู้ภัยชาวบ้านที่มามุงดูเหตุการณ์และจากครอบครัวที่ได้ถ่ายไว้ในวันเกิดเหตุรวมถึงเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าและถุงกอล์ฟที่นายชูวงษ์ได้ใช้ในวันเกิดเหตุพร้อมกับสมุดเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว โดยทนายความยืนยันว่าหลักฐานที่ทางครอบครัวนำมามอบให้กับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามในวันนี้เป็นหลักฐานใหม่เพื่อให้ตำรวจนำไปตรวจสอบและใช้ประกอบสำนวนคดีการเสียชีวิตของนายชูวงษ์แซ่ตั้งส่วนการตั้งข้อสังเกตว่ามีการวางยาพิษก่อนนายชูวงษ์เสียชีวิตหรือไม่นั้นทางครอบครัวไม่ขอแสดงความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้นและขอให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการพิสูจน์ข้อเท็จจริงตามพยานหลักฐาน
สงสัยในสาเหตุการตายอยู่ เพราะฉะนั้น ตามเอกสารที่ส่งวันนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ เราก็รวบรวมมาให้ทางพนักงานสอบสวนที่กองปราบเนี่ยรวบรวมดูอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับผม
หมายความว่าเราติดใจสาเหตุการตาย มีการตั้งข้อสังเกตเรื่องเสื้อผ้าที่เอามาไหม
ก็มีหลายประเด็นที่เรายังสงสัยอยู่นะครับ แต่ว่าคงขออนุญาตไม่ตอบวันนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นอยู่ในพยานหลักฐานนะครับ ก็เป็นพยานหลักฐานใหม่นะครับ ไม่ได้ อย่าบอกว่าเป็นหลักฐานเก่าพยานหลักฐานใหม่ที่เราได้มาจากหลายๆส่วนนะครับก็คงเอามามอบให้พนักงานสอบสวนนะครับ
ยังไม่เคยมอบให้ กับหน่วยงานอื่น
ก็มีบางส่วนที่ยังไม่ได้มอบให้กับบางส่วนครับครับ
ติดใจประเด็นนี้เปล่าว่าถูกวางยาหรือเปล่าว่าต้องตรวจเสื้อผ้าขนาด
คงไม่ตอบสาเหตุนะครับจะไว้รอให้พนักงานสอบสวนนะครับ สรุปทั้งหมดครับผม
ด้านพลตำรวจตรีอัครเดชพิมลศรีผู้บังคับการกองปราบปรามเปิดเผยว่าในคดีการเสียชีวิตของนายชูวงศ์พนักงานสอบสวนกองปราบปรามยังไม่มีการสรุปประเด็นการเสียชีวิตว่าเป็นอุบัติเหตุหรือการฆาตกรรมแต่ณขณะนี้ได้มีการรวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางครบทั้งหมดแล้ว นอกจากนี้ยังต้องรอข้อมูลสำคัญอย่างสำนวนการชันสูตรศพของนายชูวงศ์แซ่ตั้งที่สถานีตำรวจนครบาลอุดมสุขซึ่งยังไม่มีการส่งมาให้และคาดว่าในสัปดาห์นี้จะมีการประสานงานผู้เชี่ยวชาญเรื่องรถยนต์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าจำลองเหตุการณ์ในบริเวณจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งเพื่อหาความเชื่อมโยงของเหตุการณ์ซึ่งคาดว่าการจำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้จะได้ความชัดเจนของคดีมากยิ่งขึ้น ส่วนคดีการโอนหุ้นมีความคืบหน้าไปกว่า90%และหลังจากที่ได้รับข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.ในประเด็นที่พนักงานสอบสวนยังติดใจสงสัยซึ่งคาดว่าภายในวันพฤหัสบดีที่ 17 กันยายนนี้ก็จะมีการเรียกประชุมพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่งเพื่อสรุปคดีในส่วนนี้
ก็เก็บมาเกือบทุกจุดแล้วครับนะฮะ
มีข้อพิรุธใดๆที่พบไหมคะ
ในตอนนี้ขออนุญาตอยู่ในเรื่องของการสอบสวนนะฮะ คือในเรื่องของ เอกสารต่างๆพยานหลักฐานบางส่วนนะที่จะต้องส่งมาให้เราโดยเฉพาะสำนวน <coughs> ก็เรียกสำนวนชอสำนวนการชันสูตรนะเพื่อที่จะได้เอามาประกอบกับสำนวนที่เราทำอยู่ครับ ก็มีทั้งชุดสืบสวนเราแล้วก็ชุดในการทำงานได้เข้าไปดูโดยตลอดนะแต่เพื่อความรอบคอบตอนนี้เรากำลังจะหารือ <coughs> ร้องขอไป ในส่วนของภาคเอกชนนะแล้วก็นักวิชาการที่มีความชำนาญเพื่อที่จะเข้าไปดูในพื้นที่กันอีกครั้งครับส่วนวันเวลาเดี๋ยวผมจะเรียนให้ทราบครับ อาทิเช่นส่งไปที่กลต.นะเป็นต้นยังไม่ได้รับหนังสือตอบกลับมานะในเรื่องของ ข้อสงสัยหลายประการครับ
มีการสอบปากคำทางด้านประเด็นไหนที่เราต้องเพิ่ม
เดี๋ยวขอเวลาให้เราได้ประชุมสรุปอีกครั้งครับนะฮะ ในสัปดาห์นี้ครับในสัปดาห์นี้
แนวทางในการสอบสวนเนี่ยค่ะน่าจะมีผู้ที่กระทำความผิดมากกว่า4คนที่เราออกหมายจับไปหรือเปล่าคะ
ในเรื่องไหนครับ
กรณีการโอนหุ้น
ก็ตอนนี้ยัง ดูในเรื่องของน้ำหนักพยานอยู่ครับ เรายังไม่ฟันธงครับว่าจะมีเพิ่มเติมมากน้อยขนาดไหนครับ
การกระทำการหรือว่าธุรกรรมตรงนี้เนี่ยค่ะถ้าทำเพียงแค่4คนเนี่ย กระบวนการตรงนี้มันสามารถดำเนิน ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวอยู่ในช่วงของการที่จะตรวจสอบดูว่ามีใครเกี่ยวข้องอีกหรือเปล่านะถ้ามีใครเกี่ยวข้องไม่ต้องกังวลครับเราจับกุมแน่นอนครับ
แล้วกลต.
ตอบมาว่ายังไงบ้างคะ
รอคำตอบอยู่ครับ
น่าจะมาได้เมื่อไหร่
ยังไม่ทราบครับก็รอฮะถ้ามาเร็วเราก็สามารถที่จะคืบหน้าไปได้ครับสัปดาห์นี้เรานัดหารือกัน ไม่เกินวันพฤหัสฮะผมจะคุยอีกครั้ง
อย่างไรก็ตามการออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีเพิ่มเติมต้องมีการพิจารณาจากพยานหลักฐานอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพราะเราจะเจาะลึกทุกพื้นที่ตามติดทุกเส้นทางใน Special Report ณัฐพงษ์ เชี่ยวเจริญถ่ายภาพ ธราวุฒิ ฤทธิอักษร รายงาน